แพลเขาก็แค่ผมร้องเพลงนึงนั่นแหละแต่ว่าพอดีอยากอวดกีตาร์พึ่งพอดีพึพ่งผ่านมันเกิดมาครับก็เลยซื้อของขวัญมันเกิดให้ตัวเองก็เลยแต่งเพลงใหม่มาร้องวันนี้ซะเลยเพื่ออวดกีตาร์ เพลงนี้ขึ้นมาก็ลเลยเอามาร้องที่นี่เป็นที่แรงนะ ใครับที่ที่บ้านบางแคครับไปทำมุลที่บ้านบางแคกพออันนี้เป็นความตั้งใจกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้อุดการด้วยคืออยากให้อ่ปกติอย่างงานงานส่วนใหญ่ก็จะไปหาน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าผู้สูงอายุก็อยากอยาก,อยากให้เราเป็น e n t บ้างเหมือนกันอยากอยากได้กําลังใจเหมือนกันก็เลยเอ่ไปร้องเพลงไปอนเตอร์เทนให้กับที่บ้านบางแคครับเพราะว่าที่บ้าน ที่บ้านผมก e, e, e e ah, ็จะอยู่กับคุณยายด้วยผมก็จะเข้าใจความรู้สึกว่าแบบเออบางทีคุณยายคุณย่าเขาก็อยากเจอหลานๆบ้างอยากให้หลานๆมาร้องเพลงฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปดังครอบครัวครับแล้วก็วก็นมีเพื่อนด้วยครับเพื่อนก็น่ารักเพื่อนก็ตอนแรกอ่ะคือเราก็กะพาเพื่อนมาแบบเอเเทนิดหน่อยแต่เพื่อนน่ารักมากเพื่อนร้องเพลงกับเราด้วยวันนั้นมีมีกัฟมีแบม มีเนเน่มีพี่จูเนียร์แล้วก็พี่เฟิร์สด้วยพี่เฟิร์ดมาลวกก๋วยเตี๋ยวให้อันนี้เรานไปวไปอเ,อเออก็ชวนไปด้วยชวนไปด้ว,วยใช่แต่เพื่อนน่ารักมากนะครับคือแค่เราบอกว่าแบบเฮ้ยจะมีวันเกิดน,นะเพื่อนมาเลยไม่แบบว่างให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแ,แล้วก็เห็น,นี้งก็าก็องก็ก็ใช่ใช่แบบ จริงๆเราเราก็ไม่พูดตรงว่าเราไม่รู้ว่าเขาี่ซื้อให้คือเราก็แค่แบบเฮ้ยเราเราอยากเราอยากได้นู่นได้นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้ก็ก็ดีใจเหมือนกันที่เขาซื้อให้ผมชายก็ก็เซอร์ไพรส์สจริงเพราะว่าไม่คิดเหมือนกันเนี่ยผมก็เลยคิดแล้วเอาละวันเกิดพอถึงวันเกิดมันโลกจะซื้ออะไรให้ดีเนี่ยวเก็บไว้ไ ตอนนี้ก็ซิงเกิลแรกก็เพิ่งปล่อยไปครับก็เลยคิดว่าแบบเดี๋ยวตอนนี้ซิงเกิลสก็คุยกับทีมงานคุยกับค่ายก่อนว่าจะอยากทําเพลงแนวไหนเพลงช้าไหมหรือว่าเป็นเพลงเร็วอะไรอย่างงี้ก็กำลังเขาเรียกว่าอยู่ในขั้นตอนเตรียมการอยู่จใช่ใช่จริงๆส่วนตัวผมชอบร้องเพลงช้าอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวผมก็อรอลุ้นกับตัวเองเหมือนกันว่าว่าทางทีมทางค่ายเขาอยากให้ผมร้องเพลงไหนในปที่สองก็แลปโปรเงๆ่วอพัฒนาเลงจ็โปรเจกะไ <c oughs> พูดอะไรด้บ้างโปรเจกในนาคต ก็ถือว่ามีมีมีครับไม่ไม่เยอะกะ็มีปะ่ะก็กระป๋าใอยากอยากให้ติดตามก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ ใชครับดีใจคือก็เราก็รอรอเราก็เขาเรียกฝึกฝนตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ถึงวันหนึ่งที่คนรู้จักมากขึ้นเราก็ดีใจที่แบบผลงานเราได้ออกไปสู่สายตาประชาชนทันทีอะไรเงี้ยครับก็ตั้งใจทำต่อไปเรื่อยๆครับละครสปอยได้ไหม เดี๋ยวพูดการตีหัวผมเราจะไหวมฮ้ยนะฮะโอ้โหผมเรื่องที่แล้วผมเรื่องนี้ผมไมิกาัในเพลงเธอบั้งบั้งเรื่องบูนี่ไม่ต้องห่วงใช่ครับเพลงเธออยากให้ดูเพราะว่าคือผมผมก็าพูดตรงผมค่อนข้างเท่แล้วก็ ลหล่อสุดในเรื่องเมาเป็ผู้ชายคนเดียวอยากให้ดูคือคือมันเป็นผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่น่ารักครับแล้ว,ลวตอนเราเล่นเราก็ยังรู้สึกแบบสนุกอ่ะมันมันดูแล้วอบอุ่นหัวใจใช้คำนี้อยากอยากให้รอดนะูนอกจากคอมเมดี้ก็มีบูด้วยนะหลายคนแบบเฮ้ยน่ารักเขามไม่ใช่ผมเท่ผมบู๊อย่าอย่าไปคิดว่าผมจะต,ตลกอย่างเดียวไม่ใช่ได้อยากให้ดูด้วยสีนี้คะแนนความขอไไหมะคะเต็มสิบไมหมเต็มสิบครับ ดูอะไรนะฮะดูความเท่นี่แหละดเนี่ยวนี้เรามปนเื่อดูดูดูในซีรีส์ดูในซีรีส์ผมฝากดีไปงั้นแหละพี่ขอบคุณนะครับ คือเอาใหม่เอาใหม่ห้าสม่สามสอโอเคขอบคุณขอบคุณแฟนคับนะครับที่ติดตามผมแล้วก็อยากให้เราติดตามต่อไปว่าจะมีผลงานใหม่ๆอะไรใกัขอแนะนำตัวอีกทีผมสวิตพามสวิตนะครับ Welcome to Star Society